มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ถ้าไปทำบุญที่วัดแล้วเห็นพระท่านนั่งเล่นเกมมือถือดูฟุตบอลในทีวีทำให้ไม่อยากทำบุญด้วยคิดแบบนี้เราจะบาปไหมคะแล้วพระท่านจะบาปไหมคะ คุณโยมมันก็เป็นปกติของมนุษย์เนี่ยนะเมื่อเห็นท่านเองไม่ค่อยเคร่งครัดนักเราเองความศรัทธารู้สึกว่ามันก็หย่อนลงไปแต่ถ้าเกิดเป็นจังหวะที่เราเองตั้งใจอยากจะทำบุญนะ ให้เราถืออย่างนี้ว่าเราตั้งใจ ทำบุญถวายเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ซึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วก็ถวายทานให้ขาดจากใจรักษาใจเราเองให้ปลื้มปิติในบุญที่เราได้ทำ ไม่เอาใจเราไปยึดโยงกับบุคคลผู้รับถือว่าถวายแด่ คณะสงฆ์โดยรวมที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานถวายเป็นสังฆทาน อย่างนี้เราได้บุญเต็มที่เลย อย่าว่าแต่ยุคปัจจุบันอย่างที่คุณโยมว่านะแม้ในอนาคตการที่พระเนี่ย ไม่ได้ครองจีวรด้วยแค่มีจีวรเหน็บเอาไว้นิดนึงแขวนห้อยไว้นิดนึงพอเป็นสัญลักษณ์ให้รู้เนี่ย ถวายแบบสังฆทานยังได้บุญเยอะเลย ทำอย่างนี้เราสบายใจส่วนท่านเคร่งครัดไม่เคร่งครัดยังไงเนี่ยเป็นส่วนของท่านท่านทำได้บุญได้บาปก็เป็นส่วนของท่านไปเราเองอย่าไปใส่ใจตรงนั้นแต่ใส่ใจที่การกระทำของเราเองให้ดีที่สุด เจริญพร